สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชม นี่ที่เมื่อวานนึกออกไม่นึกชื่อไม่ออกนะคะนี่ ดอกขจรค่ะนี่ อันนี้ที่บ้านค่ะ จริงๆดอกเยอะนะคะ แต่เราไม่ได้ทำค้างแบบที่เป็นค้างแบบนั้นเนาะเนี่ย ดอกเต็ม <laughs> แต่ไม่ได้เก็บ ดอกเขาจะซุกๆอยู่ข้างในเนาะนั่นน่ะ มีแต่ดอกทั้งนั้นเลยนะ ดอกล้วนๆเลยนั่นข้างใน ดูสิมีแต่ดอก ดอกเยอะค่ะนี่ เนี่ยดอกเต็มเลย <laughs> มีแต่ดอกทั้งนั้นเลยข้างในนะดู แหวกออกมาเนอะ อยู่ใต้เนี่ย มีอยู่ทางใต้เนี่ยค่ะ ดอกทั้งนั้นเลย ไม่ได้มาเก็บไปกินเนาะ บานอลังช่างแล้ว ยังตูมก็มีนะคะ หอมตลบอบอวนกิน เขาจะออกดอกทุกข้อเนาะนี่เนาะ ตรงหน้าร้านกำลัง จัดให้เขาแบบเลื้อยๆเขาจะได้ออกดอกเป็นแถวเนาะ อันนี้แบบเราไม่ได้ทำค้างให้เขาแบบเนี่ย เราปักค้างเฉยๆนะ <laughs> แล้วพอเขาห้อยลงมาก็ออกดอกแต่ใบบังเนาะเรามองไม่เห็น แล้วเขาก็มีฝักด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ ดูเขาแตกแล้วอ่ะเนี่ย งอกกับเม็ด ไม่รู้งอกได้หรือเปล่าเนาะ แต่ว่า เถาเขานี่แหละ เอาไปปักๆก็ออกรากง่ายมากค่ะเพื่อนๆ เขาจะออกรากตามข้อๆแบบเนี้ย งอกกับเม็ดน่าจะช้าแหละ ไม่ได้ทำค้างเนอะเขาเลื้อยเต็ม <laughs> เลื้อยเต็มดิน จริงๆเขาออกดอกเยอะอยู่นะคะ แต่เราไม่ได้มาเก็บไปกิน คนอยู่บ้านไม่ยอมเก็บ <laughs> เราก็เลยอดกินเนี่ยเต็มเลย มีแต่ดอกทั้งนั้นเลยเนี่ย ดอกเยอะ ดอกทุกข้อแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ย ดอกเป็นกระจุกกระจุกอยู่ เนี่ยดูเขาก็เริ่มออกดอกเล็กๆเต็มเลย ช่อที่อยู่นอกๆเนี่ยเนาะ ดูรูปทรงของฝักเขาเนาะ พอแตกออกมาแล้วเป็น เหมือนเรือ <laughs> เหมือนเรือเลยนี่ เนี่ยเหมือนเรือเลย แต่เม็ดอะเยอะลายลายน่ากลัวอยู่ <laughs> ลายตลกดูน่ากลัวเลย มองเห็นที่แรกตกใจ <laughs> นึกว่าตัวอะไรสักอย่าง เดี๋ยวไปร้านต่อค่ะเพื่อนๆ อันนี้พามาชมตรงนี้หน่อยนึง เดี๋ยวไปร้านก่อนค่ะ มาต่อที่ร้านนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ <laughs> ขจรแหละ นี่กำลังแตกยอดใหม่ๆแล้ว ตอนนี้เราแต่งให้เขาแบบ ขึ้นข้างบนแล้วไม่ให้เขาเลื้อยลงข้างล่างเนาะ เขากำลังแตกยอดใหม่ แต่เถาเดิมแล้วก็จับดึงๆรวมๆขึ้นมา ไม่รู้เขาจะตายหรือเปล่า จับขึ้นมาเดี๋ยวเขาขึ้นมา ก็ให้เขาเลื้อยแบบ จับให้เขาเลื้อยไปเป็นแถวนู้นเผื่อเขาจะออกดอกเนาะ เขายังไม่ยอมออกดอกให้เลย อันนี้ให้เขาเลื้อยขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเขาคงแตกแขนงใหม่ <laughs> เพราะว่าเราทำเขารุนแรงไปหน่อย เหี่ยวก็มี <laughs> จัดระเบียบ ดูน้องเพียก็มาเดินเนี่ย เหลือเกินจริงๆ ปลูกอะไรตรงไหนก็มีแต่น้องเพี้ยน้องเพี้ยเนี่ย แต่วันนี้รู้สึกว่า เห็นมดแบบคาบไข่อะ ฝนกำลังจะตกอีกแล้วมั้งคะเพื่อนๆนี่ น้องมดคาบไข่อะ มดคาบไข่หนีน้ำนะคะเพื่อนๆ คาบตัวอ่อนด้วยค่ะเพื่อนๆไม่ใช่แค่ไข่นะเนี่ย เห็นเป็นตัวอ่อนนี่ สงสัยฝนจะตกนะคะวันนี้ เนี่ยมดรีบคาบไข่หนีน้ำแล้ว คาบไข่แล้วก็ตัวอ่อน ฝนตกแน่ๆ ธรรมชาติเขาจะรู้เนาะ เนี่ยค่ะ น้องมดต้องคาบไข่หนีน้ำ ฝนจะตก อากาศแบบตอนนี้ฟ้ายังโปร่งนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่แน่เนาะดูมดคาบไข่หนีน้ำขนาดนี้ หน้าฝนจะตก ก็จะเป็นพายุเนาะช่วงนี้ไม่ใช่หน้าฝนอะ พายุฤดูร้อน ดูดอกไม้สวยๆกันหน่อยนึงนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ มีสองสีค่ะเพื่อนๆนี่ แล้วเราก็มี อันนี้ต้อยติ่งฝรั่งนะคะเพื่อนๆ สีขาว จะปลูกไว้สามสีนะคะเพื่อนๆนี่ตรงนี้สีขาว ตรงนี้สีชมพู แต่น้องสีชมพูดอกเล็ก <laughs> ยังนี่ตรงนี้ยังไม่บาน แต่ไม่รู้ช่วงนี้เป็นอะไรใบเขาด่างแบบเนี้ยไม่เข้าใจ เห็นบ้านอื่นก็ด่างนะคะเพื่อนๆใบก็ด่างๆโอ้มีตัวแมลงมาดูดน่ะเนี่ย อ๋อคิดว่าเป็นอะไร ตัวแมลงมาดูด แมลงอะไรเนาะ ดูดใบด่างหมดเลยนี่ตรงนี้กำลังออกดอกเต็มเลยสีม่วงนะคะตรงนี้ เราจะปลูกไว้สามสีเลยค่ะ สีม่วงสีขาวสีชมพู เดี๋ยวรอเขาออกดอกเยอะๆบานๆเยอะๆนี่จะสวยนะคะนี่กำลังตูมๆเต็มเลย สีม่วงจะเยอะกว่าเขาหน่อย ตรงนี้ภูด่างแคะนะคะเพื่อนๆไม่ใหญ่ค่ะเล็กๆแต่สวย ชอบค่ะ ไม่ชอบใหญ่ๆพื้นที่เรามีน้อยชอบเล็กๆ นี่ก็สวย นี่ปลูกเขาไว้ในกระถางน้อยๆนี่เขาก็เลยไม่รู้จะโตไปไหนเนาะ <laughs> อันนี้คืออะไรเนี่ยกุหลาบหินเหรอโอ้ไม่ใช่หรอกอะไรไม่รู้อ่ะไม่รู้จักชื่อ เนี่ย สวยอยู่ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนๆ พาดูนู่นดูนี่เนาะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ